สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยครับรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นครับวันนี้ผมขอนำคุณผู้ชมมาร่วมภาคภูมิใจไปกับกองทัพอากาศอีกกิจกรรมหนึ่งครับผมเชื่อว่าน้องๆรอกันหนึ่งปีกับงานวันเด็กแห่งชาติปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพอากาศยังคงจัดงานอย่างยิ่งใหญ่เหมือนเดิมพร้อมกับการแสดงด้านการบินและมีสถานที่ที่จะรองรับน้องๆทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดครับผมไม่รอช้าครับวันนี้ผมเรียนเชิญท่านพลอากาศโทประภาสสอนใจดีท่านรองเสนาธิการทหารอากาศในฐานะประธานการจัดงานวันเด็กของกองทัพอากาศสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พี่ปูครับ
และอีกท่านหนึ่งครับต้องขอต้อนรับนาวาอากาศเอกวีระชนเพ็ญศรีครับผู้อำนวยการกองประวัติศาสตร์และพิพิธภัณฑ์ทหารกรมสารบรรณทหารอากาศครับสวัสดีน้องอุ้ยครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ วันนี้นะครับต้องขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติในรายการนะครับที่จะมา สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริง
อืม
แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนนั้นก็เฝ้ารอโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆที่อยากจะมาเป็นทหารอากาศ อยากจะมาสัมผัสชีวิตของกองทัพอากาศ
ครับ แน่นอนครับ
ผมเริ่มต้นอย่างนี้ครับพี่โกครับนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลพี่ไก่ มอบให้พี่ยังไงครับในการงานปีนี้
เป็นเป็นนโยบายที่ต่อเนื่องมาจากปีที่แล้วนะครับของท่านผู้บัญชาการทหารอากาศพลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลท่านก็ฝากข้อห่วงใยว่า
ครับ
มันเป็นโอกาสเดียวที่เราจะได้แสดงศักยภาพหรือเอาเอายุทโธปกรณ์กองทัพอากาศหรือสิ่งต่างๆที่เรามีเนี่ยสร้างแรงบันดาลให้บันดาลใจให้กับน้องๆสร้างแรงบันดาลใจให้น้องๆมีความมีมีมีความรักในในในองค์กรมีระเบียบวินัย
อืม ครับ สร้างแรงบันดาลใจอ่า อืม อืม
แล้วก็รู้จัก การเข้าคิวการรักษาสิ่งแวดล้อมอะไรประมาณนี้ครับก็ก็หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
อืม อืมอ่านี่ คอนเซปต์ที่ท่านให้มีหลายข้อนะฮะ
ครับ และสำคัญที่สุดก็คือให้เขาภาคภูมิใจกับความเป็นกองทัพอากาศ
อืม อ่า
แต่ต้องนั่นคือนโยบายท่านแต่นโยบายตรงนี้ก็มาจากวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ว่า
อืม อืม
ประการแรกก็คือเราต้องการที่จะสนับสนุนกิจกรรมของรัฐบาล
อืม
เพื่อว่างานวันเด็กจะมีวันเด็กแห่งชาติจะมีทั่วประเทศ
ครับ
เราก็จะต้องจัดขึ้นแล้วก็จะจัดให้ยิ่งใหญ่แล้วก็เต็มที่
อืม
แล้วก็เราเอาบทเรียนจากปีที่แล้วว่า เขาเอาพี่น้องประชาชนหรือเยาวชนต้องการอะไรบ้างมาปรับแก้ในปีนี้อย่างเช่นอยากจะดูแอร์โชว์ในดอนเมือง
อืม อืม
อยากจะดูเครื่องบินปีนี้จัดเต็มที่เลย
อ๋อนี่คือเสียงตอบรับจากปีที่แล้วที่เขาคอมเมนต์มา
ใช่ใช่ คอมเมนต์มาหลายจากทั่วทั่วประเทศเลยครับก็จะมีการบินซึ่งปีนี้เนี่ยผมขอจะเข้าตรงนี้เลยกันนโยบายท่านผู้บัญชาการอากาศคือสร้างแรงจูงใจให้เห็นกับการบินกับศักยภาพกองทัพอากาศ
อ๋อ อืม อืม
จะมีการบินโชว์ของเครื่องบิน เอฟ สิบหก
อ่า
แน่นอนที่ดอนเมืองหลังจากนั้นก็จะเป็นการโชว์กับเครื่องบินกิเพน
ครับ โอ้
แล้วก็เครื่องบิน เอ ที ซิกซ์ นะครับซึ่ง
สามแบบนี้ทันสมัยที่สุดเลยนะครับของกองทัพอากาศนะฮะให้เด็กๆได้เห็นกัน
ใช่ทันสมัยที่สุด ปีปีนี้เป็น
แบบ ตัวเป็นๆเลย
เป็นธีมของความทันสมัยของกองทัพอากาศของเครื่องบินที่
อืมอืมอืม
มีศักยภาพรวมทั้ง
อืม อืม
สำคัญอีกอันหนึ่งคือเราจัดเป็นลักษณะของ Future Unbeatable Air Force
แปลว่าอะไรครับภาษาไทย
น้องน้องๆที่มาก็คือ อนาคตของการที่จะมาอยู่ในครอบครัวของทหารอากาศของกองทัพอากาศที่แข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพของประเทศไทย
โอ้โฮ
<laughs> ก็คือ เราจะจัดในนั้นน้องๆมาน้องๆจะเห็นเลยว่าเรามีที่ที่เรียนที่ไหนโรงเรียนในเรืออากาศโรงเรียนจ่าอากาศวิทยาลัยพยาบาลทหารอากาศโรงเรียนพยาเส้นทางสู่กองทัพอากาศ
อืม เส้นทางสู่กองทัพอากาศ อืม
งานวิจัยที่สำคัญสำคัญของกองทัพอากาศมากมายน้องๆก็จะได้เรียนรู้แล้วก็ได้เห็นเกิดแรงบันดาลใจมี
อืม
simulator ของที่พิพิธภัณฑ์ด้วยเข้ามาจะเห็นว่าเอ๊ะมันคืออะไรเครื่องบินบินได้อย่างไร
อืม อา
แล้วสำคัญที่สุดเครื่องบินจะวิ่งขึ้นจากดอนเมืองนักบินจะเดินไปที่เครื่องเตรียมเครื่องแล้วก็ขึ้นบินลงมาไปแตะตัวนักบินได้สัมภาษณ์ได้มีของที่ระลึกจากนักบินแจกน้องด้วยเดินเข้าไปหาพี่เขาได้เลย
อืม โอ้โฮ
ทั้งเครื่องสามแบบครับ
นี่คือ story ที่กองทัพอากาศวางไว้ให้น้องได้เห็นพี่
ใช่ แต่แต่มีเบื้องหลัง
ๆ อืม
เบื้องหลังก็คือว่าน้องๆที่มาจะต้องมีระเบียบวินัย
อืม
จะต้องเข้าคิว
อา
จะต้องแบบอย่าทิ้งขยะถ้าไปเจอขยะที่ไหนให้เก็บขยะนั้นแล้วมารับรางวัล
อ๋อ นี่คือที่พี่ไก่ท่านผู้บัญชาการฝากไว้
ท่านท่านเราก็แปลงสุขบัติเพื่อ
อ๋อ
เพื่อให้น้องๆที่หลังจากเข้ามาดูในพื้นที่แล้วเนี่ยมีความพร้อมแล้วก็
อืม
รู้รู้จักว่าสิ่งเหล่านี้เราต้องช่วยกันการรักสิ่งแวดล้อมไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคำพูดสโลแกนเท่ๆ
อืม อาต้องปฏิบัติจริงด้วย
มันเป็นสิ่งที่ลงมือทำด้วยงั้นเราก็มองกองทัพอากาศมองว่าเราต้องปลูกฝังแต่เด็กเพราะฉะนั้นโอกาสในวันเด็กครั้งนี้เนี่ยเราก็จะแฝงไว้เรื่องพวกนี้มากมาย
อา อืม โอ้
งั้นผมเรียนผู้ปกครองทุกท่านเลยว่าพยายามฝึกเด็กเลยครับแม้แต่การใช้หลอดการใช้ต่างพลาสติกก็พยายามไม่ให้ใช้
อืม
แล้วก็ขยะให้เก็บไปเจอที่ไหนเก็บเก็บปุ๊บเอาไปแลกรางวัลกับพี่ๆได้
อืม เออ
แล้วการจะเข้าไปทำอะไรก็ต้องเข้าคิวเป็นให้ให้ต้องฝึกตั้งแต่เด็กครับ
อืม คืองานวันเด็กจะนอกจากมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องผ่านประสบการณ์โดยตรงแล้วยังปลูกฝังเรื่องระเบียบวินัยใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมในการคัดแยกขยะ
ครับ ใช่ ใช่
นี่คือสิ่งที่ท่านผู้จัดการฝากไว้ให้เด็ก
ใช่ผมผมคิดว่าพี่ๆผู้ใหญ่ที่ดูรายการนี้อยู่คงผ่านการเป็นเด็กมาแล้ว
ๆ ได้รับกลับไป อา
แล้วคงนึกถึงว่างานวันเด็กที่เราไปเราอยากจะเห็นอะไรสร้างแรงบันดาลใจอย่างไรบ้างเราจะสร้างแบบเหล่านั้นแหละครับให้เขาได้เห็นแล้วก็เป็นสิ่งที่กำลังพลของทหารอากาศที่มาจัดงานทั้งหมดประมาณเป็นหลักพันคนเนี่ย
อา อืม
ก็มีครอบครัวเหมือนกันมีลูกมีหลานเหมือนกันแต่เขาจะมาพร้อมเสียสละมาจัดงานนี้เพื่อให้กับน้องๆที่เข้ามาเยี่ยมชมกองทัพอากาศครับนี่คือสิ่งที่สำคัญ
อืม เสียสละอืม โอ้โฮ ครับต้องเรียนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับว่า การจัดงานวันเด็กแต่ละปีในแค่ หนึ่ง วันนะครับ คือปีนี้จะตรงกับเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคมเนี่ย ก่อนหน้าจะถึงวันงานจริงวันที่ สิบเอ็ด เนี่ย มันผ่านการเตรียมงานต้องใช้ทรัพยากรมากมายเหลือเกิน เพื่อเด็กๆนะครับ หนึ่ง วันสำหรับประสบการณ์ที่เขาควรจะได้รับ
ใช่ครับ
นะครับ อ้าว วันนี้นะครับ บอกได้ไหมครับว่าจัดที่ไหนอย่างไรบ้าง
ครับตามนโยบายท่านผู้บัญชาการทหารอากาศคือทุกที่ที่มีหน่วยที่ตั้งของกองทัพอากาศเราจัดหมดถ้าในดอนเมืองเนี่ยก็จะจัดที่ฝูงบินหกศูนย์หนึ่งกองบินหก
อืม ครับ อืม
พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศนะครับและการบินแห่งชาติซึ่งอยู่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนในเรืออากาศและก็
อืม อืม ครับ
สนามบินเล็กทุ่งศรีกัน
อืม
หลังจากนั้นก็มีโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชที่มวกเหล็ก
ที่สระบุรีเออ
โรงเรียนการบินที่นครปฐม
เออ
แล้วก็กองบินหน่วยบินต่างๆทั่วประเทศ
อืม
กองบินหนึ่งโคราชกองบินสี่สิบเอ็ดเชียงใหม่กองบินสี่สิบหกพิษณุโลก
อืม อืม
กองบินเจ็ดสุราษฎร์ธานีกองบินห้าสิบหกทุกที่ที่เราจะจัดได้นะครับ
อืม อา ผมมีข้อมูลนะครับ ทีมงานขึ้นมาเมื่อปีที่ผ่านมา หกเจ็ด มีคนเข้าชมงานวันเด็กของกองทัพอากาศรวมเบ็ดเสร็จแล้ว สี่แสนกว่าคนครับพี่โก
ใช่เรานึกภาพดูเด็ก สี่แสนกว่าคนที่มาเรียนรู้เกี่ยวกับกองทัพอากาศ
โอ้โห โดยเฉพาะของของพี่อุ้ยเนี่ย
หายเหนื่อยหายเหนื่อยน้องๆที่ทำงาน
พี่อุ้ยเนี่ยเยอะสุดเลยนะพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาติ
ครับ
หกหมื่นกว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับพี่อุ้ยครับ
ครับก็ขอขออนุญาตเรียนครับว่าพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาติเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเป็นส่วนหนึ่งของงานวันเด็กแห่งชาติของกองทัพอากาศ
อืม
ในเขตดอนเมืองนะครับ
อืม
ก็จริงๆแล้วคือในฐานะที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยเป็นด่านหน้าครับอาจารย์ครับก็คือมีสถานีรถไฟฟ้าก็คาดว่าการเดินทางก็จะสะดวกครับถ้ามาสถานีรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ย
อืม อืม ลงสถานีชื่อว่า
สถานี เอ็น ยี่สิบสอง ครับชื่อสถานีพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ
โอ้ตรงชื่อสถานที่เลยเออ
ครับลงลงมาแล้วก็คือเข้าไปในอาคารสถานที่เราก็จะมีอาคารที่ตั้งแสดงอากาศยานแล้วก็
อืม
มี air condition นะครับแล้วก็มีการจัดแสดง
อืม
กิจกรรมเกี่ยวกับการบินมากมายครับก็เรียกได้ว่าระหว่างที่รอไปชมการแสดงภาคอากาศในกองบินหกเนี่ยก็มาแวะพักทำกิจกรรมมาเดินเล่นแอร์เย็นๆครับโดยเฉพาะ
อืม อ่า แวะมาที่นี่ก่อน
ถ้าถ้าอยากไปบินกองบินหกก็มีรถรับส่งพาไปไม่
ใช่ครับมีรถรับส่งครับ
เออ
ต้องกลัวมีรถรับส่ง
เรียกว่าเป็นเป็นเรียกว่าเป็นที่พักพักคอยแล้วก็ในช่วงที่ช่วง
เออ
air theater เนี่ย
เออ
ว่างๆอยู่ก็เด็กๆก็จะมาทำกิจกรรมครับ
อ๋อ
แล้วก็โดยเฉพาะในในช่วงของวันเด็กเนี่ยเราจัดกิจกรรมพิเศษ มากกว่าปกติที่ปกติเนี่ยพิพิธภัณฑ์เราแสดงอยู่แล้วยกตัวอย่างเช่น
อืม
cockpit ที่เปิดเนี่ย
อืม
เราก็จะเปิดให้เด็กๆเข้าไปสัมผัส
ไปนั่งได้
คือไปนั่งได้ครับ
อืมอืม
ก็คือถ้าถ้าเราดูแอร์โชว์ที่กองบินหกเนี่ยอากาศอาจจะร้อนอาจจะ
อืม
มองไกลๆอาจจะไม่สามารถที่จะเข้าไปสัมผัสได้ก็เนื่องจากในเรื่องของกลัววัสดุสิ่งแปลกปลอมใช่ไหมครับอาจารย์ครับแต่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศเนี่ยเราเปิดโอกาสให้เด็กเข้าไปสัมผัส
อืม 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 อืม
ได้เปิด canopy เข้าไปนั่งชมได้เลยนะครับ
อืม โอ้โห
มี simulator ด้วย
มีมี simulator ให้ทดลองบรรยากาศว่าเวลาไปบินเนี่ยจะมีความรู้สึกอย่างไร
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้ครับเราเรามี item ใหม่ครับอาจารย์ครับ
อืมอืม
ก็คือจะมี นิทรรศการ Immersive
อืม
ครับก็คือเข้าไปในห้อง Immersive ก็จะเห็นภาพบรรยากาศเป็นพาโนรามานะครับก็จะเห็น
อืม
เรื่องของอารมณ์ในการบินนะครับเราจะเปิดแกลเลอรี่นิทรรศการภาพวาดของกองทัพอากาศ
อืม อืม อืม
ซึ่งซึ่งจะเปิด ซึ่งจะเปิดครั้งแรกนะครับในงาน Night at the Museum
อ๋อในปลายปีนี้
วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองธันวาคมนะครับก็คือ Night at Museum จะเป็นเป็นการเปิดตัวครับแล้วก็จะต่อเนื่องไปจนถึงวันเด็กครับอาจารย์ครับ
อืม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  อ่า โอ้โหนะครับผมต้องเรียนให้คุณผู้ชมคุณฟังทราบอย่างนี้ครับว่าถ้าคุณผู้ชมฟังไปที่กองทัพอากาศ ผ่านถนนพหลโยธินเนี่ยด่านแรกเนี่ยที่จะเจอนี่คือพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศเพราะอยู่ริมถนนเลย
ครับ
งานมาง่ายที่สุดคือมารถไฟฟ้า บี ที เอส
ครับ
ถูกต้องไหม
ครับ
เที่ยวจนจุใจแล้วก็เข้าไปข้างในที่พี่โกบอกคือกองบินหก
ครับ ครับ
โดยมีรถรับส่ง
เพิ่มเพิ่มเติมครับพี่พี่ปูครับถ้าไปกองบินหกนอกจากดูการบินแล้วมีการแสดงด้วย
อืม
มีการแสดงภาคพื้นเราเรียกว่าชัยมงคล
อืม
ซึ่งน้องๆจะเห็นว่ามีนักเรียนจ่าแล้วก็นักเรียนดุริยางค์ทหารอากาศมาแสดงมี drum set มี มีอะไรที่แบบแปลอักษรด้วย ซึ่งเคยแสดงที่งานสวนสนามราชวรบที่ผ่านมา
อ๋อ
อันนี้ก็จะมีการโชว์ และตอนตลอดเวลาเราจะมีห่วง และจะมีผู้ปกครองหรือว่าพี่น้องอาจจะบอกว่าเอ๊ะมีการบินโชว์แล้วมันจะรบกวนสายการบินไหม
อืม
ต้องเรียนพี่น้องประชาชนว่าเราได้ประสานกับ บริษัทวิทยุการบินสายการบิน
ครับ
และก็ท่าอากาศยานดอนเมือง
อืม
จะมีห่วงเวลาชัดเจนว่าเราจะบินประมาณสิบ สิบห้านาทีหลังจากนั้นสายการบินก็วิ่งขึ้นได้
อืม อืม
ก็ขอว่าขอวันเดียวเพื่อเพื่อเด็กของเราไปมีห่วงห่วง
อืม
ถ้าระหว่างเครื่องบินสมมุติว่าเครื่องบิน เอฟ หก วิ่งขึ้น
อืม
บินโชว์เรียบร้อย
ครับ
กลับมาลงสายการบินปกติก็จะบินขึ้นได้
คือเราจะใช้เวลาในห้วงอากาศให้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 กระชับที่สุด
ใช่จะมีสล็อตต่าง ใช่ครับแล้วหลังจากนั้นก็มีการแสดงภาคพื้น
อืม อืม
แล้วที่จะต้องกล่าวถึงอย่างมากๆต้องขอบคุณภาคีเครือข่ายทั้งหมดห้างร้านภาคเอกชนบริษัทสั่งของที่มามอบให้กับเด็กๆไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มของแจกตุ๊กตา
อืม อืม
แล้วก็อุปกรณ์การเรียนการสอนที่น้องๆจะได้เป็นของที่ระลึกเป็นของขวัญวันเด็กก็มารับได้ที่กองทัพอากาศ
อืม อืม
แล้วเมื่อสักครู่ผมเห็นมีภาพอยู่ภาพหนึ่งที่มีเครื่องบินในที่กองบินสามจังหวัดสระแก้วน้องๆถามว่าเอ๊ะจะสัมผัสยังไงที่นี่มีแต่เครื่องบิน
อืม
ยู เอ วี ที่กองบินสาม
อืมอืม
จังหวัดสระแก้วก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวเราจะมีเครื่อง
อา
สี่ร้อยสามสิบ ไปจอดที่กองบินสามแล้วสามารถที่จะเดินขึ้นไปชมเครื่องบินได้อะไรต่างๆได้
อืม โอ้ อ้อ
ที่ดอนเมืองก็เช่นเดียวกันน้องๆเขาเดินเข้าไปปุ๊บน้องจะเห็นเครื่องบินกิฟเพนตั้งอยู่ซึ่งเป็นเครื่องเครื่องที่ดีที่สุดในของประเทศไทยตอนนี้
ครับ อืม
หลังจากนั้นถ้าจะดูเครื่องบินก็สามารถเดินไปที่เครื่องบินสี่ร้อยสามสิบมีน้องนักบินมีแอร์โฮสเตสคอยต้อนรับเป็นเครื่องบินที่ใช้ขนพี่น้องประชาชนซึ่งนี่จะเป็นรายละเอียดในการดำเนินการด้วย
อ้าว ก็ยืนยันนะครับ อ่า ดูอย่างผมยกตัวอย่างนะครับ
ครับ
ผมบ้านอยู่จังหวัดอุดร
อ่า
อ่า อุดรเนี่ยนะครับ ก็จะมีกองบิน ยี่สิบสาม อยู่
ยี่สิบสามใช่
ก็จะมีเครื่องบินอะไรบินผ่านบ้างเนี่ย ก็เช่นเครื่องบินอัลฟาเจ็ตอ่า
อัลฟาเจ็ตซึ่งซึ่งอยู่ที่นั่นอยู่แล้วนะครับมีเยอะครับ
อ่าหรือถ้าไปอยู่ที่นู่นกองบิน ห้าหก นะ นะ ที่หาดใหญ่เนี่ยก็จะมีกริพเพนบินผ่าน
ครับ ครับ ใช่ใช่
อ๋อ นะครับ
ก็จะมีเครื่องบินผ่านตามเวลาตามห่วงห่วงก็จะรอฟังพิธีกรนะครับซึ่งต่อไปเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเราจะจะบอกว่าน้องๆอยู่ต่างจังหวัดอาจจะสงสัยเดี๋ยวเราจะมี point contact ทุกกองบินเลย
อืม อืม
สงสัยเรื่องอะไรไปถามตรงนั้น
ข้อมูลผู้ปกครองก็จะพาไป
ใช่ซึ่งขณะนี้เรามีไลน์ โอ เอ รวมอยู่แล้วก็สามารถจะรู้ได้เนี่ยเดี๋ยวจะมีมีที่ต่างๆนี่คือตั้งโชว์
อ่า อ้าว ส่วนการตั้งส่วนตั้งการตั้งโชว์ก็จะมีแบบอากาศยาน อ่ะ ผมยกตัวอย่างโรงเรียนเรืออากาศ
เนี่ยกองบินสามกองบินสามก่อนเดี๋ยวสระแก้วสระแก้วจะมีสี่ร้อยสามสิบเห็นไหมฮะมีเอ
อ้าว กองบินสาม อ่า
ที อาร์ มีเฮลิคอปเตอร์มียูเอ
โอ้โหหลายแบบนะ
วีหลายแบบ
เอาอย่างโรงเรียนเรืออากาศนี่ก็เป็นเฮลิคอปเตอร์เอสเก้าสอง
ใช่เพราะเพราะว่าสนามบินมันไปลงยากมั้นสั้นไม่ไม่มี
โอ เอชหนึ่งสามห้าโอ้
ใช่
โอ้
ที่มวกเหล็กเชิญเลยครับ
อันนี้นี่คือ information ที่เผยแพร่ออกไปเพื่อจะให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองน้องๆได้รู้ว่าจุดที่เขาอยู่ใกล้บ้านเขาเนี่ยนะครับ
เผยแพร่ไปแล้ว
ใกล้กองบินไหนเขาจะได้เห็นอะไรบ้าง
ใช่ทำไมต้องโชว์เครื่องบินเพราะเครื่องบินคือ คืออุปกรณ์หรือเป็นเครื่องมือของกองทัพอากาศเป็นยุทโธปกรณ์ที่มีความสำคัญมากๆมันน้องๆอยากจะรู้เอ๊ะเครื่องบินมันเป็นเศษเหล็กหนักมากทำไมมันบินได้
อืม อืม อืม
มันบินได้อย่างไรแล้วก็อยากไปสัมผัสเลยว่าเครื่องบินเป็นยังไงก็จะสร้างแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจให้น้องๆว่าเอ๊ะเทคโนโลยีแบบนี้กับพัฒนาแบบนี้มันเกิดแบบนี้แล้วก็จะได้เกิดการเรียนรู้และโตขึ้นมาก็อาจจะอาจจะมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวทหารอากาศได้ในอนาคต
ครับอ่าคุณผู้ชมผู้ฟังครับผมเน้นย้ำอีกทีนะว่าปีนี้กองทัพอากาศยืนยันนะครับในการจัดงานวันเด็กนั้นมีทั้งการแสดงภาคพื้นและภาคอากาศก็จัดในพื้นที่ทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดในกรุงเทพก็จะมีที่พิพิธภัณฑ์ของพี่อุ้ยนะอ่าแล้วก็สนามบินเล็กทุ่งศรีกันแล้วก็เวทีกลางก็คือในส่วนของกองบินหก
กองบินหกครับ
อ่าฝูงหกศูนย์หนึ่งที่ดอนเมือง
พิธีเปิดจากที่นั่น
อ่านะครับแล้วก็ส่วนต่างจังหวัดก็จะมีโรงเรียนในเรืออากาศและกองบินและโรงเรียนการบินทั่วประเทศ
แล้ว ใช่ น้องๆบางท่านอาจจะมาไม่ได้
เออ อืม
ติดตามได้ใน
ถ่ายทอดสด
ถ่ายทอดสด
อ่า
Facebook Live ของกองทัพอากาศ
อ่าตั้งแต่แปดโมงถึงสิบโมง
ตั้งแต่แปดถึงสิบโมง
นะครับก็เห็นภาพนะครับอ่าที่มาของพี่อุ๋ย
ใช่ใช่ครับ
ครับ
ผมค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นว่าคนยังล้นหลามเหมือนเดิมหลัก หกหมื่น กว่า
ครับ
ไม่ควรพลาดอะไรบ้างพิพิธภัณฑ์ถ้าคุณพ่อคุณแม่พาไป
ของพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เปิดทำการทุกวันอยู่แล้วครับยกเว้นวันจันทร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในในวันเด็กกองทัพอากาศเนี่ยก็จัดกิจกรรมเพิ่มเติม
อืม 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 อืม
ขึ้นมาพิเศษครับก็จะมีนอกจากตั้งแสดงที่ผมนำเรียนไปแล้วครับมี
อืม
Immersive มีกิจกรรม Walk Rally ครับก็คือจะมี
อืม
ฐานต่างๆให้เด็กๆเนี่ยเดินไปแล้วก็ติ๊กว่าเจอเครื่องไหนอะไรยังไงแต่ละเครื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อ่าอ่าครับอืม
แล้วมีกิจกรรมวาดภาพระบายสี
โอ้นี่เด็กชอบเลยนะเออ
ครับกิจกรรมวาดภาพระบายสี
อืมอืม
มีเครื่องบินกระดาษ
มีเครื่องบินกระดาษครับ
เออเออ
ครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีเวทีเวทีกลางที่ล้อสอดรับกับเวทีกลางที่กองบินหกครับก็คือการแสดงที่กองบินหกเนี่ย
อ่าอ่า อ่านี่นี่คือภาพปีที่แล้วนะของโอ้โหคนเยอะนะพี่อุ้ยเนี่ย
ครับ ครับ ครับก็
ในในภาพเนี่ยเออ
หกหมื่นกว่าครับแต่แต่นำเรียนว่าไม่ได้ไม่ได้หกหมื่นเวลาเดียวกันก็จะทยอยมาก็ก็มีเข้ามีออกนะครับครับ
เออ เออ เออเออ ฟังพี่อุ้ยเล่าให้ฟังเนี่ยคุณพ่อคุณแม่
ครับ
แค่อยู่ที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศได้ทั้งวันเลยนะ
เนื่องจากปีที่แล้วครับอาจารย์ครับเนื่องจาก กิจกรรมภาคอากาศหรือการบินเนี่ยก็ก็จะเบาบางเพราะนั้นเขาก็จะมาแน่นกันที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศแต่ปีนี้ก็เชื่อว่าที่ที่ดอนเมืองเนี่ยจะมีกิจกรรมการบินมากกว่าปีที่แล้วครับ
อืม อ๋อ อืมอืมอืม
ครับแล้วก็ยังยังนำเรียนว่ามีทั้งช่วงภาคเช้าและก็ภาคบ่ายแต่ระหว่างตรงกลางนะครับระหว่างรอไปชมกิจกรรมภาคอากาศ
ครับ อืม
เนี่ยนะมีมีขึ้นรถขึ้น
ก็มารอที่
อ่า
รถได้
ครับมารอที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศได้
เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่เอางี้แล้วกันนะฮะถ้าพี่วางแผนแทนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาพิพิธภัณฑ์เสร็จปุ๊บ
ครับ ครับ
ถ้าจะเข้าไปกองบินหกก็มีรถรับส่งอย่างที่พี่โกบอกนะ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับเอาเขาคือเที่ยวได้สองจุด
เมื่อกี้มีร้านค้ามีร้านค้านี่นโยบายผู้บัญชาการทหารอากาศชัดเจนเลยว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ร้านค้าที่มาขายขออย่าเอากำไรมากอย่า
อืม
ครับ
ไปเอากำไรกับเด็กให้ดูแลเด็กแล้วก็ของที่มาขายต้องมีคุณภาพ
อืม
แล้วก็เด็กสามารถทานได้ราคาย่อมเยา
อืม
ครับ
ไม่อย่าไปเชิงธุรกิจมากอันนี้เป็นนโยบายที่ใครจะมาเปิดร้านค้าในห้วงงานวันเด็กนี่ก็ขอให้ยึดถือตรงนี้
อืม อ่าส่วนส่วนคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ทางฝั่งทางด้านทุ่งศรีกัน
เราต้องการทำเพื่อเด็กร่วมกัน ครับ
ก็ไปที่สนามบินเล็ก
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าในส่วนของสวอทอเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบใช่ไหมพี่โกครับ
ใช่ครับสวท
อันนี้เขาเตรียมอะไรบ้างฮะ
มีกิจกรรมเหมือนกันหมดครับก็มี เครื่องบินเครื่องบินเล็ก
สนามบินเครื่องบินเล็กบังคับวิทยุอ่า
บินบินให้ดู มีเวทีของ Road to the Unbeatable Air Force ด้วยแล้วก็มีเวทีมีของขวัญแจกให้เล็กมากมาย
อืมอืม นี่ครับ เนี่ยนี่นี่สนามบินเล็กทุ่งศรีกันโอ้ก็กว้างนะฮะ
ใช่สนามบินเล็กทุ่งศรีกัน ครับมีคนเกือบหมื่นนะครับเมื่อปีที่แล้วหมื่นสามหมื่นสี่นะครับเข้าไปพื้นที่
เออ อ๋อถ้าใครไม่สะดวกที่มาฝั่งถนนพหลโยธินผ่านวิภาวดีก็เข้ามาที่ทางโรงโรงพักสถานีตำรวจดอนเมือง
ครับที่นั่นก็รวมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่บริเวณนั้นแหละทั้งมีมีทั้งทหารบกมีทั้งร้านค้าต่างๆก็มีของขายมีของแจกและมีเวทีมีการแสดงมีดนตรีให้น้องๆได้สนุกสนานมีเครื่องบินโชว์ให้ด้วย
อืม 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 ครับ
น้องๆมีเครื่องบินบังคับวิทยุสามารถที่จะให้เห็นเกิดแรงจูงใจทางด้านการบิน
อ่า
หลายคนอาจจะสงสัยผมเพิ่มเติมอะไรก็ได้อาจจะว่าเอ๊ะแล้วมันจะปลอดภัยไหมอะไรไหมเรื่องนี้เราเน้นมาก
อืมอืม ครับอืม
สิ่งหนึ่งที่ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศเน้นมากๆคือเรื่องเรื่องความปลอดภัยเพราะเครื่องบินเนี่ยถ้าเกิดสภาพอากาศไม่ดีเครื่องบินไม่พร้อมแล้วก็เราเห็นแล้วว่าแนวโน้มจะเกิดอันตรายเราจะไม่บินเราจะหยุดจะหยุดทันทีอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเราระมัดระวังแล้วถ้าภาคพื้นเนี่ยถ้าน้องๆเห็นเศษเหล็กเห็นเศษตะปูอะไรต่างๆนั่นน่ะคือ
อืม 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 ครับ
อันตรายที่สุดสำหรับเครื่องบินถึงได้บอกว่าถ้าไปเจอขยะอะไรต้องเก็บเราจึงจะมีเรียกว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอมต้องเดินแล้วคอยเก็บแล้วก็เคลียร์ต่างๆเนี่ยนี่เรื่องคือเรื่องความปลอดภัยมันย้ำว่าเรากำหนดการบินไว้ชัดเจนแต่ถ้ามีอะไรที่สภาพอากาศไม่ดีฝนตกหรือว่า
อืม อืม อืมอืม
มันเมฆเมฆต่ำมีอะไรต่างๆเราก็อาจจะต้องเลื่อนแล้วก็ยกเลิกไปเรามีมาตรการป้องกันตรงนี้ไว้อยู่แล้วนะครับ
อืมอืมอืม
แต่ก็ต้องขอความร่วมมือว่าในห่วงที่มีการบินในวันที่สิบเอ็ดเนี่ยต้องอย่าอย่านำสิ่งมีเป็นอาวุธหรือว่าของแหลมคมเข้ามาในพื้นที่
ครับ
อย่าไปมีการบินโดรนอย่าไปสูบบุหรี่ในพื้นที่นั้นอันนี้ก็จะเป็นข้อห้าม
ลูกโป่งลูกโป่งนี่ไม่ได้เลยนะ
ลูกโป่งไม่ได้เลยครับอะไรที่ที่ลอยไปแล้วก็ผิดกฎหมายนะครับแล้วก็ระหว่างที่แสดงแอร์โชว์นี่ก็อาจจะมีเครื่องวิ่งอยู่บนถนนโทเวย์แล้วไปจอดดูนี่ยิ่งอันตราย
อืม อา อา
ต้องขอเรียนว่าต้องต้องต้องผ่านไปแล้วท่านไปดูใน Facebook แล้วดีกว่า
อืมอืม
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นข้อห้ามแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ น้องๆที่ไปเนี่ยคนเป็นหมื่นอย่างเงี้ยนะบางทีหลง
อืม อืม
ก็อย่าลืมเขียนกระดาษน้อยๆใส่กระเป๋าไว้คุณพ่อคุณแม่นะ
คุณพ่อคุณแม่เนาะเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์
ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เราก็มีจุดด้วยถ้าเกิดน้องๆเจ็บบาดเจ็บหรือว่ามีแผลมีอะไรต่างๆเราก็มีชุดปฐมพยาบาลให้มีเอ
อืมอืม
อี ดี มีพยาบาลขั้นต้นแล้วก็มีเต็นท์อำนวยการที่นะพิพิธภัณฑ์ก็มีว่าเด็กหายที่ไหนก็คอยประกาศ
ครับมีครับ
แต่ผมดูจากแผนผังการจัดงานแล้วนะครับอย่างทั้งสองที่ที่พิพิธภัณฑ์และกองบินหกเนี่ยเป็นพื้นที่ปิดเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
สามารถที่จะค้นหาน้องๆได้ในพื้นที่ได้ไม่ยาก
ได้ได้ได้
ครับ
แล้วก็การเข้าออกก็มีการ ตรวจเช็คนะครับ
ครับ
เพราะพื้นที่เป็นที่เป็นเป็นมีมีเครื่องบินอยู่ด้วยเราจะมีแบบพื้นที่รอบชัดเจนจะเดินเข้าต้องผ่าน
อืม อืม
walk through
ครับ
แล้วก็จะอยู่ในพื้นที่นั้นถ้าน้องยังไม่ออกมาก็
อืม
หรือถ้าน้องก็บอกเลยว่าถ้าน้องหลงเลยต่างๆให้ไปหาคนที่แต่งชุดทหารอากาศอ่ะเดี๋ยวจะพาไปที่เต็นท์แล้วก็ประกาศหาเราก็ไปหาจุดนั้นได้เลย
อืม อืม อืม
ซึ่งในโบชัวเดี๋ยวในก่อนปีใหม่เนี่ยเดี๋ยวเราจะแจกเนี่ยเราก็จะมีบอกเลยว่าเบอร์อะไรยังไงต่างๆมีมีรายละเอียดให้ชัดเจนใช่ครับใช่ครับ
อ๋อจุดไหนอยู่ตรงไหนยังไง นะครับโอ้โหฟังแล้วผมเป็นเด็กกลับมาอีกครั้งเลยครับรู้สึกตื่นเต้นไม่น้อยทีเดียวนะ
สิ่งหนึ่งที่น้องๆต้องเตรียมก็คือว่าเมื่อมีคำขวัญวันเด็กมาแล้วก็อย่าลืมท่องให้ได้
อืม
<laughs> ได้รางวัลแน่ๆได้รางวัลแน่
เออ พี่อุ้ยพี่พี่ไม่เข้าใจอย่างทำไมพิธีกรแต่ละเวทีต้องไงต้องถามของขวัญวันเด็ก
เออทำไมถึงถามเออ
ก็คิดว่าคงจะเป็น
มันยากนะ
หรือไม่รู้จะถามอะไร
มันมันเป็นสิ่งที่ฝังฝังเข้าไปในชิปของน้องๆด้วย
เหรอโอ
ครับ คิด้ว่ารัฐบาลคงจะคิดมาแล้วได้ได้ผ่านการกลั่นกรองมาแล้วว่าอยากจะฝัง
อ่า
ไอเดียอะไรในในปีนี้ครับ
เออ
ใช่ใช่
แต่ผมผมมีข้อมูลนะครับว่าถ้ามาเวทีของกองทัพอากาศเนี่ยท่านผู้บัญชาการบอกว่าเน้นเร็วแจกให้ไวให้กระชับและให้ได้ทั่วถึงจริงไหมพี่
ครับแจกให้ไวครับ ใช่ใช่ใช่
นะครับไม่ต้องรอนาน
แล้วอากาศค่อนข้างร้อนด้วยแล้วคนเยอะด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องยาดมอะไรต่างๆก็เตรียมมาเผื่อมันอะไรจะเกิดเกิดกรณีฉุกเฉินขึ้นมาได้
เออ อ่า
ก็ให้ระมัดระวังครับตรงนี้
ครับอ่าก็สามารถไปด้วยเพศทุกวัยนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือต้องขอความ เห็นใจนะครับสำหรับคนที่เดินทางโดยอากาศยานนะครับในวันนั้นนะที่โดยสารโดยเครื่องบินหรือการจราจรรอบที่ตั้งในเมืองพี่โกยืนยันทีว่าได้คุยกันเรียบร้อยแล้วนะ
ครับ ครับคุยเรียบร้อยเราเราเรียกว่าประกาศผู้ทำการในอากาศหรือภาษาการบินเรียกว่า
อืม
NOTAM เนี่ยเราก็เราได้บล็อกห้วงอากาศในห้วงนั้นไว้แล้วซึ่งสายการบินสายการบินพาณิชย์ก็ทราบข้อมูลนี้ก็จะแจ้งไปยังผู้โดยสารอย่างเช่นแปดโมงถึงแปดโมงครึ่งเป็นช่วงการบินโชว์
อืม อืม อืม
ระหว่างนั้นเครื่องก็อาจจะไปรอพอเสร็จเครื่อง landing เรียบร้อยเครื่องบินโดยสารก็ขึ้นได้แต่อาจจะช้านิดนึง
อ่า
delay นิดนึงแต่ยืนยันว่าเราแบ่งเป็นห้วงห้วงห้วงไม่ใช่ปิดตลอดเวลา
อืม อืม
ช่วงเช้าก็จะมีบินครั้งที่หนึ่งเว้นไปประมาณครึ่งชั่วโมงบินอีกครั้งหนึ่งเว้นไปครึ่งชั่วโมงบินอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม ครับ
บ่ายก็เช่นเดียวกันอันนี้ก็จะมีห้วงห้วงที่ที่ชัดเจนได้มีการพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันว่ามีมีการบินลักษณะเช่นนี้ก็ขอความร่วมมือครั้งเดียวครับเพื่อเยาวชน
อืม อ่า
ของของบ้านเราของน้องๆเมื่อได้เห็นสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ย
โอ้โห ดูภาพนี้นะ
จะได้โตขึ้น
มันบอกถึงความรู้สึกนะ
ครับ
เด็กๆคนหนึ่งนะอนาคตของชาติ
อันนั้นมีเครื่องทั้งสามแบบเลยครับทั้ง เอฟสิบหก
เออ
ทั้ง Gripen ทั้ง เอ ที ซิกซ์ ซึ่ง เอ ที ซิกซ์ เป็นเครื่องใหม่
เฝ้ารอมาปีหนึ่งนะ
ครับ
ครับ
ขอความร่วมมือ
ขอวันหนึ่ง
ขอวันหนึ่ง
ครับ
นะขอความเห็นใจ
พี่ปูทราบไหมทำไมถึงมีอย่างนี้เพราะปีที่แล้วคอมเมนต์ทำไมไม่มีบินโชว์ทำไมมาฐานอากาศแล้วมีเครื่องบินมาเที่ยววันเด็กฐานอากาศแล้วไม่ได้ดูเครื่องบินมันเหมือนไม่ได้มากองทัพอากาศ
เขาพูดนี่เหรอ
ท่านผู้จัดการบอกโชว์โชว์เครื่องที่ทันสมัยที่สุดดีที่สุดและให้พบกับนักบินเลย
อ่า
ก็เขาวัยใกล้เคียงกัน
ครับก็
นะน้องๆยังหนุ่มๆ
วันนี้นะฮะผมขออนุญาตใช้รายการนะรักเมืองไทยวันนี้นะครับขอความเห็นใจนะครับ พี่น้องคนไทย
อันนี้ใช่ครับ
ที่ต้องเดินทางและมีผลกระทบขอวันหนึ่งสำหรับเด็กๆนะ
ครับแล้ว วางแผนวางแผนถ้าเกิดว่ามันตรงเวลาและมีอะไรเร่งด่วนก็ใช้วิธีการอื่นหรือไปขึ้นดอนเมืองหรือว่าที่ไหนแต่จริงๆแล้วมันมันเป็นห่วงเวลาผมคิดว่าสะดวก
อืม จริงๆมันเวลาไม่นานสั้นๆนะเพราะผมดู Air Space แล้วเนี่ยประมาณ
ไม่นานไม่นาน ปกติไปสนามบิน
สิบ สิบห้า ทีเอง
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืม
เพราะว่ามันจะมีการบินโชว์อยู่บริเวณนั้นที่แล้วก็หลายคนจะบอกว่าเอ๊ะมันบินต่ำแล้วจะอันตรายไหมยืนยันว่านักบินทุกคนที่บินเนี่ยเป็นนักบินที่มีประสบการณ์เป็นระดับครูการบินชั่วโมงบินมากแล้วก็เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์นักบินนั้นด้วยออกให้น้องๆได้เห็น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยเรื่องความเชี่ยวชาญประสบการณ์เราเลือกเฟ้นอย่างดีเพราะเราคำนึงว่าพื้นที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่ชุมชน
ครับ
ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาแล้วมันก็จะมีเสียใจทีหลังแต่เราก็ยืนยันว่าเราจะมีสร้างให้เห็นว่า
ครับ
นักบินมีความเชี่ยวชาญแล้วก็สามารถที่จะบินโชว์ได้อย่างดีทีเดียวให้กับน้องๆเนี่ยครับเพราะมันต้องมองเห็นแล้วอยู่ในพื้นที่นั้น
อ่าในเรื่องความปลอดภัยสำคัญ ครับโอ้โหเอาละครับเดี๋ยวก็ติดตามกันนะฮะในวันที่ สิบเอ็ด นะมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปได้กี่โมงครับพี่โกครับแต่ละที่
ไปตั้งแต่เช้าเลยครับเพราะเจ้าหน้าที่เตรียมตัวตั้งแต่ตีห้า
เออ พิพิธภัณฑ์เปิดแต่กี่โมง
แปดโมงครับ
เจ็ดโมงก็เริ่มเปิดประตูแล้ว
โอ้
เปิด
อาจารย์ครับ
เจ็ดโมง
ประตูแล้วครับเพราะใครใครมาเช้าอาจารย์จะไม่ร้อน
<laughs> นี่นี่ปลุกปลุกน้องมาเที่ยวเลยนะ
คือคือเหมือนเหมือนปีก่อนๆครับก็คือประมาณหกโมงเนี่ยเริ่มมาเริ่มมาแล้วครับก็คือเพราะเนื่องจาก
มาแล้วเหรอ เออ
หกโมงเช้านะหกโมงเช้า
ว่า หกโมงเช้าเนี่ยเขาเริ่มมารอเขาห่วงเรื่องรถติดใช่ไหมครับก็เลยเรียนว่าคือนอกจากเราห่วงเรื่องการจราจรภาคอากาศแล้วเนี่ย
อ๋อ เออ
การจราจรภาคพื้นนะครับ ถ้าหลีกเลี่ยงการจราจรภาคพื้นเนี่ยเดินทางโดยรถไฟฟ้า
อ่ารถสาธารณะ
รถสาธารณะก็จะสะดวกกว่าครับ
จะสะดวกกว่า อืม
แต่อาจจะมีบางท่านมาจากต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกลัวเรามีที่จอดรถให้
สถานีครับ มีที่จอดรถ
มี
อ่า
ให้ครับ
ที่จอดรถ ถ้าเขียนว่าพื้นที่จอดรถก็เข้าไปจอดได้เลยครับแล้วเดี๋ยวจะมีรถมาวนคอยรับคอยส่งไปยังพื้นที่ต่างๆเดินชิวๆได้ครับไม่ไม่ไกลไม่ไกล
อ่า ครับหรือใครจะเดินชิวๆอ่าไปไปถึงงานก็ได้นะมีของขายตลอดทาง
ใช่ครับ ใช่มีเป็นเป็นเป็นคล้ายๆกับอ่าเป็นร้านค้าตลอดเส้นทางอ่ะ
ครับ
ฟู้ดสตรีทแนวแนวนี้ได้หมด
อ่านะครับแล้วผมเชื่อว่าวันนั้นน่าจะอากาศดี
อากาศดีหวังว่า
นะครับอ้าวโหเสียดายเหลือเกินครับพี่โกครับน้องอุ้ยครับเวลาหมดแล้วครับเดี๋ยวให้อุ้ยฝากเชิญชวนก่อนเอาที่ของตัวเองนะพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศเชิญชวนให้คุณพ่อแม่พาไปเยอะครับ
ครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญครับว่าถ้าสนใจพาลูกหลานนะครับมาชม งานวันเด็กที่กองทัพอากาศครับก็พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศเป็นด่านหน้านะครับที่ไปนั่งชมนิทรรศการต่างๆระหว่างรอชมภาคอากาศที่กองบินหกครับแล้วก็ ก่อนที่จะไปวันวันเด็กนะครับเดือนมกราเนี่ยก็สำหรับพิพิธภัณฑ์ทุกๆวันเป็นวันเด็กครับอาจารย์ครับ
โอ้ แหมหวานจริงๆนะเอาพี่โกครับสุดท้าย
ครับก็ในส่วนของกองทัพอากาศโดยท่านผู้บัญชาการอากาศต้องเรียนให้พี่น้องประชาชนและน้องๆเยาวชนทุกคนทราบว่าพวกเราตั้งใจ ทำงานเต็มที่งานนี้เพื่อน้องๆปีหนึ่งมีครั้งเดียวก็ขอให้เตรียมตัวเตรียมใจก่อนวันที่ก่อนจะมาพักผ่อนให้เต็มที่แต่มีเพิ่มอีกนิดนึงสมมติเราจัดวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบเรามีการซ้อมก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้ถ้าใครสนใจเราก็จะมีการเข้ามาดูแล้วก็สร้างแรงจูงใจให้กับน้องๆด้วยทำด้วยความเต็มที่ก็หวังว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นตัวจุดเริ่มจุดที่สร้างประกายความคิดสร้างเสริมประสบการณ์ให้กับน้องๆที่ที่เห็นภาพของเทคโนโลยีเห็นภาพของกองทัพอากาศแล้วก็จะได้ร่วมกันเป็นเป็นเยาวชนที่ดีในอนาคตโดยเฉพาะสิ่งที่เราแฝงไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมการกำจัดขยะหรือการเข้าคิวการมีระเบียบวินัยการรักสถาบันต่างๆเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในงานนั้นอย่างต่อเนื่องก็เชิญชวนครับมางานวันเด็กที่กองทัพอากาศที่ฝูงบินหกศูนย์หนึ่งและ
อืม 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 ครับ อืม
พื้นที่ที่เราจัดทั่วประเทศครับ
ครับขอบคุณทั้งสองท่านครับที่ให้เกียรติรายการวันนี้ครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาฝากในวันนี้ สิบเอ็ด มกราคมนะครับ สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด ไปพบกันครับที่กองทัพอากาศกับงานวันเด็กแห่งชาตินะครับเป็นความใฝ่ฝันของเด็กหลายคนที่อยากที่จะไปสัมผัสด้วยประสบการณ์จริงกองทัพอากาศเปิดบ้านต้อนรับครับทั้งในพื้นที่กรุงเทพและต่างจังหวัดกองบินทั่วประเทศนะครับวันนี้เสียดายเกินเวลาหมดแล้วครับคุณผู้ชมคุณฟังสามารถติดตามรายการรักเมืองไทยได้เป็นประจำทุกวันนะครับแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีผ่านช่องทาง True Vision ช่องเจ็ดแปดสี่และอีกหลายแพลตฟอร์มวันนี้ผมและแขกรับเชิญลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ